ดีค่ะอยู่กับเจ้ยจำปาดงนะคะ วันนี้เจ้ยมีเมนูนะคะ เด็ดๆนะคะ แกง บ้านๆเนาะแกงปลาดุกนะคะ ใส่ แล้วว่าแกงบ้านๆนะคะ แกงปลาดุกใส่หน่อไม้ดองนะคะ ตอนนี้กำลังเดือดพักๆอยู่นะคะ แกงสุกแล้วก็จะต่อด้วยนะคะนึ่งข้าวไว้นะ นึ่งข้าว
นี่มีห่อหมกด้วยนะน้ำพริกปลาทูกะปินะฮะ ผักสองลูกนะคะ แกงเขียวหวานไก่ ผัก
กำลังเดือดพอดีเลย
สวัสดีค่ะคุณแม่คุณสาว
แกงปลาดุกนะคะ ใส่หน่อไม้ดอง
ของหวาน
มีความคนเนาะให้มันสุกก่อน
ข้าวเป็นไงลูก
ปลาดุกนะคะ
อุ้ย
ไม่ต้องใส่ต้นหอมใส่อะไรก็ได้เพราะว่าเราใส่ผักอีตูลงไปแล้ว
ไม่เด้งนะแม่ กดแต่มันเด้งคืนอ่ะ
ลองชิมดูลองชิมดู
ไม่กดแล้ว
สุกแล้ว
ไม่ลืมหนูกดอยู่มันเด้งคืน
ลองชิมดูนะคะ
จำได้ ตอนแรกหนูกดอยู่มันเด้งคืนตอนแรกแล้วกดแล้วเพิ่งมาดูอีก ตายตาย ข้าวเยอะเลยจ้ะ สวัสดีค่ะป้าที่บ้าน
สุกแล้วนะคะ พอดีพอดีเลย
ไก่พะโล้กำลังเป็นข่าว
เราก็จะนึ่งข้าวต่อนะคะ แกงสุกเราก็จะนึ่งข้าวต่อ นะคะ
นึ่งให้พระ
สุกแล้วสุกแล้ว
ทองป้าไทยบ้านสวัสดีจ้า ร้านแขก ร้านแขก หนูเคยเห็นเยอะแยะ ก็แบบเดี๋ยวนี้มีแต่ร้านแขกเท่านั้นนะแม่คนร้อยคนขายหรอก
นี่แหละวิธีแกง เดือดพัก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 นะ ปลาต้องนี่หน่อยเพราะว่า ปลาดุกนะคะ เราจะแช่ นี่นะคะ สุดยอดมากเลย นะคะ สุกแล้ว
กลางใช่ไหม
ให้มันเดือดอีกหน่อยเพราะว่านะคะ ปลามันแบบปลา ใส่กับ ตู้เย็นเนาะมันก็เลยให้มันเดือดหน่อย
วันต่อมานางเอกได้พาลูกของนางมาฝึกศิลปะการต่อสู้อ๋องเจิ้นหนานเห็นพวกเขาที่ฮ่องเต้ก็ไม่ไว้หน้าสวนกลับ
นึ่งข้าวต่อเลยนะคะนี่สุกแล้ว
เขาเป็นนักรบฝ่ายบู๊สังหารศัตรูนับไม่ถ้วน เกือบได้เป็นแม่ทัพเอี้ยเปย แต่ทำตัวแย่ทอดทิ้งภรรยาจึงถูกปลดยศ ตอนนี้เป็นได้แค่คนธรรมดาที่เข้ามาในงานวันนี้ได้เพราะไปประจบแคว้นวอ และพอเห็นว่าภรรยาเก่าได้ดีก็ขุ่นเคืองใส่ร้ายป้ายสีต่างๆนานา แต่เขาอย่าลืมนะว่าที่นี่คือต้าเซีย หากเราโมโหระวังหัวจะหลุดจากบ่านางเอกจึงขอฮ่องเต้อย่าไปสนใจเลย ตอนนี้ประกาศผลการประลองดีกว่าฮ่องเต้จึงประกาศว่าองค์หญิงใหญ่แห่งแคว้นต้าเซียชนะการประลองทั้งสามด่าน
เอาขวดมาให้หน่อยจะนึ่งข้าวแล้ว นึ่งข้าวก่อนแล้วจะไปอาบน้ำมาแต่งตัว
นางเอกจึงยกรางวัลจากการเดิมพันทั้งหมด ทั้งดินแดน3,000 ลี้ระบบ 10 เมืองและการที่
โอ้ข้าวเยอะแยะเลยเนาะ
อืม
รัชทายาทแคว้นหานจะมาเป็นทาสรับ
อืมร้อน
ร้อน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 
ใช้ของฮ่องเต้ รัชทายาทแคว้นหมี่รับปากเรียกให้เอารางวัลออกมา
นึ่งข้าวก่อน
แต่ไม่นานทหารเหล่านั้นกลับชักอาวุธที่ซ่อนเอาไว้ออกมาต่อสู้ทำให้อีกฝ่ายเกิดความวุ่นวายอีกครั้ง
ข้าวเยอะแยะเลย
รัชทายาทแคว้นหมี่ประกาศว่าที่จัดการแข่งขันนี้ขึ้นมาเพื่อชะลอเวลาให้กองทัพจากที่ต่างๆเข้ามาในเมืองนี้ได้ และตั้งใจจะเข้ามาถล่มแคว้นต้าเซียเพราะเชื่อว่าจอมทัพหญิงตายไปแล้ว ครั้งสุดท้ายที่นางปรากฏตัวก็ตั้ง7 ปีที่แล้ว พวกเขาไม่กลัวคนที่ตายไปแล้วหรอกนะ นางเอกและอ๋องเจิ้นหนานก็ไม่รอช้าจัดการสังหารพวกต่างเมืองไม่ให้เหิมเกริมได้อีก ในจังหวะที่ไทเฮาและลูกของนางเอกจะถูกทำร้าย นางเอกจึงเรียกหอกฟีนิกซ์ออกมาจัดการมือสังหารคนนั้น
ป้านึ่งข้าวตอน
หลังจากนั้นทหารเฟิงหมิงก็ปรากฏตัวนำโดยแม่ทัพหนานกง
ข้าวเยอะแยะเลย
เขาคุกเข่าขอโทษนางเอกที่มาช้า
เต็ม
แต่ก็รายงานว่ากองทัพของเราจัดการพวกศัตรูได้ราบคาบแล้ว
หวดเลย
ทุกคนได้ยินเขาเรียกนางเอกว่าจอมทัพก็ตกใจมาก และคนที่เงิบมากที่สุดจะเป็นใครไปไม่ได้นอกจากหลิวซัวเหวินที่เขาโง่เกินไปไม่เคยเอะใจเลยว่า 7 ปีที่ผ่านมาจอมทัพหญิงจะเป็นภรรยาของตัวเอง
ว้าวเต็มหมดเลยเนาะ ไม่มีใครกินข้าวเลย ข้าวก่อน
ก็คงโทษใครไม่ได้ต้องโทษตัวเองแล้วล่ะจ้ะ นางเอกสั่งการแม่ทัพนานกงให้จัดการคนที่ก่อความวุ่นวายดูหมิ่นต้าเซียจับมาประหารให้สิ้นซากอย่าปล่อยให้ใครมาหยามต้าเซียได้อีก
ข้าวเสร็จแล้วเราก็จะไปอาบน้ำ เตรียมตัว วันนี้เย็นนี้คงจะมีรำเนาะ
จบไปอย่างบริบูรณ์แล้วค่ะซีรีส์เรื่องจอมทัพหญิงไร้พ่าย หวังว่าทุกคนจะชอบนะคะ อยากให้สปอยเรื่องไหนคอมเมนต์บอกกันมาได้เลยค่ะ ทีมงานจะพยายามจัดหามาให้ และฝากติดตามผลงานอื่นๆของเราด้วยค่ะ วันนี้ลาไปแล้ว
โอ้
สวัสดีค่ะ
เต็มทุกกระติกเลย
ๆสปอย
วันนี้ไม่มีใครกินข้าวเลยเนาะเต็มติบเลย ข้าวเยอะมากเลย
ไปชิมดิแกงแซ่บบ่
ชิมดู
แกงว่าป่าหม้อเรา
ยังไม่ได้ นึ่งข้าวแล้วก็เราก็ไปอาบน้ำ
เออ
อาบน้ำอาบน้ำแล้ว
แล้วเราก็จะมาลำกัน
เย็นนี้มีรำด้วย
เสือดูยังเสือก็มีรายชื่อนะ
นัวไปหน่อย
ฮะ รักเธอไม่มีเลย
ข้าวเย็นเยอะแยะ เต็มกระติบเลย ข้าวทำไมเยอะแท้แบบนี้ โอ้ย อะไรเยอะ ข้าวก่อนเด้อ
ก่อน
ได้ไป จะได้ล้างจานด้วยแล้วก็ เช็ด เต็มกระติบเลย โอ้ เราไม่เคยใส่เนาะ บ้านเรา
ก็ใส่เหมือนกันนี่แหละใบไหนดูอ่ะ ว่าหนูใส่ตอนสุกเลย
บอกโอ้
อืม
มันเหมือนกันเนาะมันจะได้หอม
เออ
ถ้าใส่ตอนสุกมันจะหอมแบบ
แค่นี้ลุงก็กินได้แล้ว
โอ้ข้าวเต็มกระติบเลย
โอ้โห มันทำไมเยอะขนาดนี้
ข้าวมันเยอะไง
อืม
แล้วจะไม่นึ่งหมดมันก็
แหละแหละ
เต็มกระติบ เพราะว่าคนเยอะคนเยอะนะคะ ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ฝากเอาไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ